สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ครูที่ <laughs> ตอนนี้ครูเท่อยู่ร้านอาหาร จ้าสร้างตัวตนบนออนไลน์คุณเองก็ทำได้ด้วย4 เทคนิค4ข้อนี้ ก็ได้แบบนี้ก็ได้ทำไปเถอะ
อันนี้สั้นๆนะครูได้อยู่ไม่ต้องอลัมมากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอลัมมากนี่จะไม่ได้แล้วต้องใช้เวลา
ได้ทำบ่อยๆอ่ะสวัสดีทุกคนใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันหน่อยเร็วสวัสดีทุกคน
ทำครู
ใครบ้างที่อยากทำเงินล้านจากออนไลน์แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงจะทำยังไงวันนี้ครูได้จะบอก3ทางลัดง่ายๆนะ
ค่ะ หนูออกมากรุงเทพค่ะตอนนี้
ครูได้อยู่ร้านอาหาร วิวดีไหมพวกเราอ่ะใครเข้ามาแล้วสวัสดีทุกคนสวัสดี7 เดือน 7
ที่บอกว่าให้ใช้ชีวิตให้มีความสุข นั่งจริง
7 เดือน 7อ่ะขอซับหน้าแป๊บหนึ่ง
ไม่บอกให้
ครูเท่พาลูกศิษย์ mentor มาทานข้าวนะแล้วก็จะมาเรียน
รู้ถึงที่
เกี่ยวกับการทำออนไลน์แหละครูจะสอนตัวต่อตัวเลยนะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันก่อน
ไปดี
เช็ดหน้าแป๊บหนึ่งหน้ามันมากแก้วสวัสดีครับ สวัสดีแก้วลูกวันนี้วันหยุดหรือเปล่าเนี่ย วันนี้พวกเราทำอะไรกันวันนี้ครูเท่ออกมาร้านอาหารขอซับหน้านิดนึง นี่คือหน้าที่ซับ
ที่ฉันต้องดูแล
หน้าที่ซับ นี่ฝั่งนี้คือซับฝั่งนี้ยังไม่ซับนี่คือข้อแตกต่าง นันชนิดาสวัสดีครับเสียงชัดภาพชัดไหม ครูซับหน้าแป๊บหนึ่ง หน้าครูไม่ต้องทำอะไรเยอะ
มาเรื่อยๆ หนู
แค่ซับเราก็แบบดูดีแล้ว เห็นไหม โอเคเนาะ ครูหาไมค์ก่อนไหมพวกเราได้ยินเสียงชัดภาพชัดไหมบอกครูหน่อย แก้วเสียงชัดภาพชัดไหมลูก
เนาะ
นันชนิดาเสียงชัดภาพชัดไหมบอกครูหน่อยเร็วสวัสดีทุกคนนะ นางยางสวัสดีครับเสียงชัดภาพชัดไหม ครูเท่อยู่ที่ร้านอาหารทุกคน พาลูกศิษย์ mentor นะพาครูลิลลี่มากินข้าวนะแล้วก็วันนี้ก็จะพาครูลิลลี่ทำคลิปพวกเรารู้จักครูลิลลี่ไหม
คันหูชีวิตให้มีความสุขคันหูลดแก้วพูดคันหู
แก้วชัดค่ะโอเคขอบคุณมากครูหาไมค์ก่อนครูเอาไมค์ไปไว้ไหนวะ หาไมค์ไม่เจอครูพูดอย่างนี้เลยละกันงั้นน่ะ
จริงๆดี
ใครบ้าง ที่อยากทำออนไลน์อยากทำเงินล้านจากออนไลน์ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงต้องทำยังไง เห็นแต่คนอื่นเขารวยเอารวยเอา เห็นแต่คนอื่นเขาแบบขายดีถล่มทลาย เขาขายยังไงเขาทำยังไงเขามีเคล็ดลับเขามีขั้นตอนอะไร วันนี้ครูจะสรุปมาบอกพวกเรา ออนไลน์นะคือวิธีที่ทำเงินได้ไวที่สุดง่ายที่สุดแล้ว ถ้าคุณรู้วิธีคุณก็ทำได้เช่นกัน วันนี้จะสอนให้ทั้งหมด3ข้อพวกเราช่วยกันแชร์หน่อย แก้วบอกว่าชัดค่ะวิไลวันสวัสดีครับ คุณได้ลองไหมวันนี้ ทำผมแบบเป็นโอป้าเลยนะวันนี้ นี่ ให้ดูวิวให้ดูร้านก่อน พวกเราอยากมานั่งร้านสวยๆแบบนี้กับครูเทพไหม อยากพิมพ์อยากหน่อยเร็ว พวกเราอยากมานั่งร้านอาหารสวยๆแบบนี้กับครูเทพไหม
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวครูเทพให้ดูวิวอยากพิมพ์อยาก นี่ร้านอาหาร private มากไม่มีคน ครูเทพเหมาทั้งร้าน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> แก้วบอกว่าอยากค่ะท็อปบอกว่าอยากครับเนี่ย มีสิ่งดีๆมีสิ่งสวยงามอีกมากมายรอให้เราไปสัมผัสอยู่ ดังนั้นน่ะเราอย่ามัวแต่ไปเครียดอย่ามัวแต่ไปเศร้า อยู่ลุกขึ้นมา ทำชีวิตตัวเองให้สำเร็จเอาให้รวยเลยแล้วคุณมาเหมาทั้งร้านมันนั่งสวยๆเลิศๆแบบนี้ได้เลย ให้ดูหน้าตาของครูลิลลี่ครูลิลลี่ <laughs> อันนี้คือครูลิลลี่เองพวกเรารู้จักครูลิลลี่ไหม นี่ออกไลฟ์หน้าเพจครูเท่อยู่นะเนี่ย
พูดจริงปังเนี่ย
<laughs> พวกเรารู้จักครูลิลลี่ไหม ครูลิลลี่สอนการทำออนไลน์ ชื่อเพจชื่อว่าอะไรนะครูลิลลี่
ครูลิลลี่ Easy ออนไลน์ค่ะ
ชื่อเพจชื่อว่าครูลิลลี่ Easy ออนไลน์ทำเพจง่ายๆให้ได้เงินล้าน
ให้ได้เงินล้าน
ใครอยากเปิดเพจอยากทำออนไลน์เป็นมือใหม่แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ต้องทำภาพยังไงต้องทำคอนเทนต์ยังไงต้องพูดยังไงต้องอะไรยังไง คุณไปติดตามเพจครูลิลลี่ได้เป็นลูกศิษย์ครูเท่เองเป็นลูกศิษย์ mentor นะเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดติดตัวครูเท่ ดังนั้นไว้ใจได้คนนี้เก่งนะ อาหารมาหน้าครูเท่
พูดจริงป่ะเนี่ย
ฮะ ออกไลฟ์อยู่นี่ ออกไลฟ์อยู่เนี่ย
OMG
<laughs> วิไลวันบอกว่าอยากค่ะโอเค
OMG
ถ้าคุณอยากทำเงินทำไมผมครูเท่มันอันนี้จัง ถ้าคุณอยากทำเงินล้านจากออนไลน์ได้ไวๆเคล็ดลับข้อแรกเลยนะคือ ตัดสินใจเอาจริง นี่คือคีย์แพงนะเนี่ย
ค่ะ
คนส่วนใหญ่สักแต่อยากรวยอยากทำเงินจากออนไลน์อยากขายของได้เป็นเงินแสนเงินล้านเหมือนคนนั้นคนนี้ สักแต่อยากแต่ไม่ตัดสินใจเอาจริง ทุกอย่างเริ่มต้นที่การตัดสินใจเมื่อคุณตัดสินใจเอาจริงพลังมันจะมา ไฟมันจะลุกโชน ครูบาอาจารย์กัลยาณมิตรดีๆจะปรากฏ คุณตัดสินใจเอาจริง นี่คือข้อแรก ทำไมครูเทศมาทำออนไลน์เดือนแรกครูเทศได้เงินรายได้ตอนนั้นนะเปิดเพจครั้งแรกเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วทำออนไลน์จริงจังครูเทศทำเงิน ได้เดือนแรก 40,000 บาท คือเยอะมากนะ 40,000 เพราะครูเท่ตัดสินใจเอาจริงครูเท่ไม่มามัวนั่งคิดว่าฉันไม่มีอันนั้นฉันไม่มีอันนี้ ฉันไม่มี คอมฉันไม่มีกล้อง ฉันไม่มี อันโน้นอันนั้นอันนี้ คุณจำไว้คนที่แบบ จะสำเร็จได้ไวอ่ะ ไม่มีข้ออ้าง คนสำเร็จไวไม่มีข้ออ้าง ผู้สำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทุกคนไม่มีข้ออ้าง แต่เขามีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่เสมอว่าทำไมเขาถึงต้องสำเร็จ คนส่วนใหญ่ใช้เวลาหาข้ออ้าง ที่จะไม่ลงมือทำ แต่คนส่วนน้อยที่สำเร็จคือเขาหาเหตุผลเสมอ ว่าทำไมเขาถึงต้องสำเร็จ ตอนนั้นครูเท่ก็ไม่พร้อมแต่ครูเท่ลงมือทำเพราะครูเท่มีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่ ก็คือครูอยากมั่งคั่งร่ำรวยครูอยาก ยกระดับฐานะของตัวเองครูอยากดูแลคนที่ครูเท่รัก อยากช่วยยกระดับความกินดีความเป็นดีอยู่ดีของครอบครัว ครูมีเหตุผลเสมอว่าทำไมครูถึงต้องสำเร็จ ครูก็เลยสำเร็จ แต่คนที่ไม่สำเร็จคือมีข้ออ้างเสมอที่จะไม่ลงมือทำวันนี้เรามีเวลาเท่ากัน คุณจะเอาเวลาไปหาข้ออ้างก็ได้ หรือคุณจะเอาเวลาไปหาเหตุผลว่าทำไมคุณถึงต้องสำเร็จแล้วตัดสินใจเอาจริงสัก โอเคไหมนี่คือข้อแรก ตัดสินใจเอาจริงคุณก็จะได้จริง ทำเล่นๆก็ได้เล่นๆ คุณยอมได้หรอเวลาผ่านไปคนนั้นเขาก็รวยคนนี้เขาก็รวยเพื่อนคนนั้นเขาทำเงินล้านเพื่อนคนนั้นเขาสำเร็จอีกแล้วเพื่อนคนนั้นไปเที่ยวเมืองนอก อุ้ยคนที่ฉันรู้จักอุ้ยรุ่นพี่คนนั้นอุ้ยรุ่นน้องคนนั้น ชีวิตก้าวหน้าเขารวยกันไปหมด คุณได้แต่มองตาปริบๆเขาไม่ได้เก่งกว่าคุณ แต่เขาแค่ตัดสินใจเอาจริงดังนั้นถ้าคุณอยากทำเงินล้านจากออนไลน์ได้ไวๆจงตัดสินใจเอาจริงเริ่มตอนนี้เริ่มตอนนี้ดีที่สุด เวลาที่ดีที่สุดคือลงมือทำในตอนนี้ โอเคนะ ข้อ2คืออะไรพี่เลลี่คิดหน่อย อยากทำเงินล้านจากออนไลน์ได้ไวๆใช้3ทางลัดนี้ทางลัดข้อแรกก็คือตัดสินใจเอาจริง อ่ะข้อที่2คืออะไร ช่วยสอนหน่อยครูคิดไม่ออก <laughs> คิดหัวข้อไว้กดไลฟ์เลยเห็นไหมครูยังไม่รู้ว่าครูจะสอนอะไร <laughs> เนี่ยเป็นตัวอย่างให้คุณดูครูเท่ยังไม่รู้เลยว่าจะสอนอะไรแต่กดไลฟ์แล้ว ค่อยคิดกับหน้างาน ข้อ2อันนี้สำคัญมาก
ต้องเป็น
อ่ะข้อ2สำคัญมากถ้าอยากสำเร็จไวอยากทำเงินล้านได้ไวๆจากออนไลน์ข้อ2คือ จงมี mentor จงมีพี่เลี้ยงจงมีครูอาจารย์เก่งๆมาพาคุณจับมือทำ
แล้วคุณจะไปแบบติดจรวดค่ะ
แล้วคุณจะไปติดจรวด รวยอ่ะมันรวยอยู่แล้ว แต่รวยตอนอายุ80คุณรอได้ปะล่ะ
ไม่ค่ะ
รอไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รวยอ่ะมันรวยอยู่แล้ว รวยแบบยากๆรวยแบบเครียดๆรวยแบบเหนื่อยๆคุณเอาหรือเปล่า ไม่เอาดังนั้นถ้าคุณอยากได้ความสำเร็จที่ง่ายรวยไวสบายๆชิวๆคุณต้องไปเอาทุกทางลัดจากคนสำเร็จ ไม่มีคนสำเร็จไวคนไหนมัวแต่ใช้เวลาลองผิดลองถูกเองไปสักทุกเรื่อง ไม่มีคนที่ทำเงินล้านแรกได้ไวๆคนไหนมัวแต่งมทางมั่วซั่วเอง เขาล้วนแล้วมีครูบาอาจารย์เก่งๆอยู่เบื้องหลังกันทั้งนั้น
ใช่
อย่างครูเท่ก็มีอาจารย์หมอทีมดร.ทีม เป็น mentor เป็นพี่เลี้ยงให้อย่างใกล้ชิด ครูก็ไปเรียนใกล้ชิดติดตัว ครูก็ไปตักสมองหมอทีมครูก็ไปเอาทางลัดจากหมอทีม ครูอะรวยอยู่แล้วแต่ รออีก10 ปีครูก็รอไม่ไหวครูอยากรวยเร็วๆรวยตอนนี้เลยครูอยากมี10 ล้านแรกเร็วๆตอนนี้เลยดังนั้นครูเท่ก็ไปเอาทางลัดจากอาจารย์หมอทีมดร.ทีม แล้วพวกเราวันนี้ล่ะอยากรวยไวอยากสำเร็จง่ายแล้วพวกเรา มีอาจารย์มีพี่เลี้ยง คอยบอกทางลัดให้คุณหรือยัง คุณว่ามันจะตลกไหมถ้าคุณอยากรวยไวสำเร็จไวแต่มัวแต่เสียเวลาลองผิดลองถูกเอง มันตรงกันข้ามกันอ่ะพี่ลิลลี่เข้าใจปะ อยากรวยไวอยากสำเร็จไวแต่มัวแต่ใช้เวลาลองผิดลองถูกเองอยู่ แล้วมันจะไวได้ไง
อันนี้เห็นด้วยค่ะ
ถ้าอยากสำเร็จไวอยากรวยไวอยาก พุ่งไวๆพุ่งทะยานอยู่ต้องมี
เมนทอร์
mentor อยู่ต้องมีพี่เลี้ยงอยู่ต้องมีอาจารย์ที่เขาสำเร็จแล้วจริงๆมาบอกทางลัดให้ ที่คุณเห็นครูเทพเป๊ะปังอลังเวอร์ขายดีถล่มทลายเนี่ย ครูก็มี mentor ครูก็ไปเอาทางลัดมา อย่างพี่ลิลลี่เนี่ย หันหน้า เนี่ย <laughs> ทำไมยิ้มน่ากลัวจัง นี่คนดูไว้ พี่ลิลลี่มาเจอครูเป็นยังไงบ้างได้ key แพงอะไรบ้างให้เป็นเทคนิคข้อที่3ในการทำออนไลน์ให้ปังไว
คือจะพูดยังไงดีอะ
ยิ้มเยอะๆ
ได้
ทำไมมันง่วงจังวะวันนี้
ครูอะขอหลุดเฟรมอ่ะ ขอหลุดเฟรมอ่ะ
อ้าว ไม่หลุดล่ะพูดมาเทคนิคข้อที่3ครูลิลลี่จะให้อ่ะให้อะไรดีคิดออกเปล่า
คุณต้อง
มาเจอ
เป็นตัวของตัวเองอะถ้าคุณเจอปัญหานะอย่าหยุดนะเดินหน้าต่อ
เอออ่ะเจอปัญหาอย่าหยุดเดินหน้าต่อเท่านั้น
ใช่ เจอปัญหานะอย่าหยุดต้องเดินหน้าต่อเพราะไม่อย่างนั้นนะความฝันคุณไม่มีทางจับเงินล้านได้
เออ
ถ้ายุบยุบยืยืยุบยุบยืยือยู่แบบนั้นนะครู
เออ
จริงๆนี่ขอบอกเลยนะ
อ่ะครูเทสรุปให้อ่า
และสำคัญอ่ะจะได้แรงกดดันจากที่บ้านด้วย อันเนี้ยเยอะ เพราะว่าเขาจะ แรกๆอ่ะจะไม่มีใครมองเห็นตัวเงินเขาก็จะบอกว่านู่นนี่นั่นสารพัดเหตุผล
เออ
และจะบั่นทอนหัวใจของคุณจะบั่นทอนกำลังใจ
อืมแล้วต้องทำยังไงทีนี้ ถ้าคนที่บ้านไม่เห็นด้วยคนรอบข้างพูดจาบั่นทอนเราว่ามึงมาทำออนไลน์เนี่ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยไม่เห็นได้ตังค์เลย
ใช่
อ่ะเราต้องทำยังไงวิธีแก้คือ
ฟังหัวใจตัวเอง
ถูกต้อง
ถ้าอยากรวย
อืม
ฟังหัวใจตัวเองให้มากที่สุดแล้วเดินตามหัวใจ
อืม
ถ้าคุณฟังแต่คนรอบข้างอ่ะนั่นคือเสียงจากปีศาจนะนี่ครูบอกได้เลยว่าเสียงของปีศาจมันจะทำลายคุณทันที คือตัวเองอ่ะเจอมาแล้ว
เออ
แล้วก็ใช้เวลาอยู่นานมาก
จริงจริงๆทุกคนก็เจอนะเวลาเราจะทำอะไรใหม่ๆจะก้าวไปอีกขั้นในชีวิตมันมีคนไม่เห็นด้วยเสมอ
ใช่ ใช่
แต่คนที่สำเร็จจริงๆเขาฟังเสียงหัวใจตัวเอง
ถูก
แต่คนที่ไปไม่รอดคือฟังคนอื่นฟังคนรอบข้างทั้งหมดจนเราไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็อยู่ที่เดิม
ใช่ ใช่ ใช่คือ
เออ
ต้องมีความเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนำเสนอต่อคนอื่นด้วยความเป็นตัวของเราเนี่ยแหละในแบบฉบับของเราให้คุณค่ากับเขาแล้วก็สำคัญคือเสียงจากปีศาจคุณโฟกัสคุณตัดได้ตัดก่อนจนกว่าคุณจะสำเร็จเมื่อไหร่
อืม อืม
แล้วคุณจะทำร้ายทุกสิ่งเลยจริง
เออ เนาะสำเร็จคือคำตอบสำหรับทุกๆคำถาม
ๆใช่ อันเนี้ยเพราะว่าครูทำงานประจำก่อนใช่ปะทำงานประจำก่อนแล้วก็พอมาวันหนึงไปบอกกับที่บ้านบอกว่าเอ้ยหนูไม่ไหวแล้วนะกับงานประจำหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้แต่พอคำถามปุ๊บ
อืม เออ
เขาก็มองไม่เห็นวิถีทางที่เราจะได้เงิน
อืม
นี่แหละอุปสรรคตัวใหญ่
แล้วตอนนี้ทำเงินได้หรือยัง
หนูทำเงินได้แล้วนะครั้งแรกเลยแต่หนูไม่ได้บอกครู
เออ เออคุณลิลลี่ก็ทำเงินได้แล้วนะจากการสอนเนาะ
โอ้ ใช่ ใช่
เออเก่งมากเงินมันมีอยู่เยอะมากอยู่ที่ว่าเราจะเอาหรือเปล่า
ใช่
เออถ้าเราเอาก็เอาเอาก็ได้เนาะ
รักตัวเองฟังตัวเองให้มากที่สุดแล้วทำซะ
เออ อันนี้กินอะไรเนี่ยทำไมแบบ
ขอโทษค่ะโกโก้มันละลายแล้ว
เอออันนี้คือครูลิลลี่เองเนาะเป็นลูกศิษย์ mentor ของครูเท่เองอ่ะใครสนใจอยากทำออนไลน์อยากได้ทางลัดสำหรับมือใหม่ไม่รู้จะเริ่มยังไงอยากให้ครูลิลลี่ช่วยอ่ะไปติดตามครูลิลลี่ได้ที่ไหน
ขอโทษค่ะ
ถามตอนกินนะจ๊ะก็เรียวๆอย่างนี้แหละคนชอบ
เพจครูลิลลี่เพจครูลิลลี่ Easy Online นะคะ
อ่ะพูดชัดๆไม่ได้ยิน
ชื่อเพจครูลิลลี่ Easy Online ค่ะ
เออไปหาพิมพ์ดูได้เลยครูลิลลี่พิมพ์ไปเลยภาษาไทย
จ้า
เออแล้วก็ Easy Online ภาษาอังกฤษนะทุกคน หันมาที่หน้าครูเท่ ครูเท่หล่อไหม ครูหน้าตาดีมากวันนี้ครูพูดเลยทรงผมครูแบบ
ครูผ่องค่ะ บอกว่า energy ดีๆทุกครั้งที่เจอครูนะคะ
เปปังอลังเวอร์อะไรนะ
energy ดีๆทุกครั้งเลยค่ะ
เจอครูก็จะดีดอย่างนี้แหละ
ที่เจอ
ใครที่หน้างองอมานี่ครูจะปรับตังไง
อืม
ใครเอาเรื่องลบ
เพราะฉะนั้น
มาเจอครูแล้วเอาเรื่องลบมาพูดครูก็ปรับตังค์เขาก็ไม่กล้าพูดแล้วเนี่ยใครอยากเป็นครูนะถ้าไม่อยากให้ลูกศิษย์หน้างอมาเจอครูไปเลยว่าจะปรับตังค์ เขาจะยิ้มบานมาหาคุณทุกวันนะ สรุป3ข้อวันนี้คุณได้อะไรไปบ้างถ้าอยากทำเงิน10ล้านแรกจากออนไลน์ได้ไวๆเริ่มต้นก้าวแรกเลยคือตัดสินใจเอาจริง เมื่อตัดสินใจเอาจริงแล้วหนทางจะปรากฏครูบาอาจารย์กัลยาณมิตรดีๆจะปรากฏ ข้อที่2ถ้าอยากรวยไวสำเร็จไวคุณต้องเอาทุกทางลัดจากคนสำเร็จ ไม่มีคนสำเร็จไวคนไหนมัวแต่ใช้เวลาลองผิดลองถูกเอง คุณไปหาครูบาอาจารย์เก่งๆที่เขาสำเร็จจริงมาสอนคุณซะในเรื่องที่คุณอยากสำเร็จ และข้อ3จงฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เวลาที่เราจะตัดสินใจทำสิ่งใหม่ๆก้าวไปในอีกขั้นของชีวิตมันจะมีคนไม่เห็นด้วยกับเราอยู่แล้วเหมือนที่ครูลิลลี่เจอเหมือนที่ครูเท่เจอที่บ้านไม่เห็นด้วย แต่เรามีหน้าที่เดียวคือฟังเสียงหัวใจของตัวเอง สตีฟ จ็อบส์ก็บอกกับเราไว้สอนเราไว้ว่าจงฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่ไม่มีวันหลอกคุณ
ใช่
เสียงในหัวใจมันกระซิบบอกเราอยู่ทุกวันอยู่แล้วว่าเรารวยได้เรามีได้เราเป็นได้มากอีกกว่านี้ ดังนั้นจงฟังเสียงนั้นแล้วตัดสินใจเริ่มลงมือทำในวันนี้ซะ โอเคไหม เนาะ และสำหรับใครที่อยากทำออนไลน์แบบจริงจังอยากให้ครูเท่ช่วยอยากให้ครูเท่เป็นพี่เลี้ยงส่วนตัวให้อย่างใกล้ชิดมาเรียนเจอตัวครูเท่ได้นะใครสนใจวันนี้โปร7เดือน7มีใครสนใจบ้างเดี๋ยวให้โปร7เดือน7ใครอยากมาเรียนเจอตัวครูเท่บ้างอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาขายอะไรนะคือแบบตั้งใจจะมาให้ดูวิวร้านสวยๆแต่ถ้ามีคนอยากสนใจอยากเรียนอยากให้ครูเท่เป็นพี่เลี้ยงส่วนตัวให้อย่างใกล้ชิดมาเรียนเจอตัวครูเท่เลยพาจับมือทำตั้งแต่แรกมาเจอกันได้ใน mini course เป็น mini training program อย่างครูลิลลี่ตอนแรกก็มาเรียนกับครูเป็น mentor เป็น training program เนาะ
Training program
แบบ1เดือน แต่สำหรับใครที่โอ้งบยังไม่ถึงขอแบบเบาๆก่อนเอาเป็น mini course มาเจอตัวครูเท่ สักครั้งก่อนมาดูว่า ทางลัดแล้วก็แบบเนื้อหาเคล็ดลับทั้งหมดทั้งมวลมันมีภาพรวมประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยอยากเริ่มต้นก้าวแรกก่อนก็มาเป็น โปรแกรม mini training program ได้เจอตัวครูได้2ครั้งสัปดาห์ละครั้ง ราคาเต็มอยู่ที่ 59,000 วันนี้ให้ราคาพิเศษ เอาเท่าไหร่ 7 เดือน 7ต้องให้พิเศษหน่อย ราคาเต็ม 59,000 ให้ราคาพิเศษที่ 15,777 บาท โอเคไหม เจอตัวครูเท่2 ครั้ง เจอใกล้ชิด1 ต่อ 1ด้วย1 ต่อ 1ไม่มีใครมากวนเหมือนครูเท่กับครูลิลลี่เนี่ย1 ต่อ 1ครูเท่ดูแลสอนจับมือทำจับมือทำจริงไหม
จริงค่ะ exactly เลยค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยมาเจอครูเท่ใน training program ครูเท่ทำอะไรให้บ้าง
สอนเปิดเพจสอนทำภาพสอนทุกสิ่งอย่าง
สอนแต่ปากหรือว่าอะไร
โอ้โห จี้ทำเลยค่ะ ไม่ได้สอนแต่ปากนะคะ
ถ่ายรูปให้
ใช่ ถ่ายรูปให้
คิดชื่อเพจให้
คิดชื่อปรับลุคให้
ปรับลุคให้
อยากบอกว่ามาไกลมากนะคะคุณลิลลี่ไม่เชื่อก็ไปดูเพจคุณแรกๆนะคะ
ไปดูรูปครูลิลลี่แรกๆ
แล้วจะรู้ว่า กว่าที่ครูจะมานั่งอยู่ตรงนี้กับครูเทนะคะ ครูเทนี้
อะไร
อย่างค่ะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ใช่
อ่ะโอเคใครสนใจอยากให้ครูเท่ช่วยเป็นพี่เลี้ยงอย่างใกล้ชิดในการทำเงินล้านจากออนไลน์ได้ไวๆมาเจอกันได้ใน mini training program ราคาเต็ม 59,000 ราคาพิเศษวันนี้วันเดียวเท่านั้นโปร7เดือน 7 15,777 บาทกด CF ได้เลย CF 15,777 บาทเจอตัวครูเท่2 ครั้ง คุณจะได้อะไรบ้างครูเท่จะพาคุณเริ่มตั้งแต่ก้าวที่คุณอยู่ สมมุติคุณยังไม่มีเพจครูก็จะพาคุณเปิดเพจถ่ายรูปให้ คิดชื่อเพจให้ ดึงของวางกลยุทธ์ให้คุณว่าคุณเก่งอะไรคุณควรทำเกี่ยวกับเรื่องไหนแล้วมันจะปังไว เนาะหรือถ้าใครมีเพจแล้วแต่ยังไม่ปัง เปิดเพจแล้วไม่มีคนดูเปิดเพจแล้วขายของไม่ได้เลย ก็ครูจะสอนคุณ เทคนิคการขายเทคนิคการทำคอนเทนต์ยังไงให้ดึงดูดลูกค้ามหาเศรษฐีเข้ามาซื้อของของคุณ ครูมีความรู้ครูมีเคล็ดลับเยอะมากที่อยากจะสอนนะใครสนใจอยากให้ครูเท่ช่วยอยากเรียนเจอตัวกับครูเท่แบบตัวเป็นๆอย่างใกล้ชิดมารับพลังงานเต็มๆเหมือนที่ครูลิลลี่มาก็มาเจอกันได้ใน mini training program เจอตัวครูเท่2 ครั้ง นะสัปดาห์ละครั้ง เรียนอย่างใกล้ชิดติดตัว1 ต่อ 1โอเคไหมราคาพิเศษ CF 15,777 บาทจากราคาเต็ม 59,000 บาทวันนี้วันเดียวเท่านั้นรับแค่2คนรับได้แค่2คน นะครูจะได้โฟกัสใกล้ชิดให้เนาะอ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเราเจอกันใหม่คราวหน้านะฝ้ายถามว่าคืนนี้ครูเทศสอนฟรีไหมคะสอนอะไรสอนภาษาเกาหลีเหรอ คืนนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวครูดูก่อนถ้าไม่อยากพลาด กดไลค์เพจไว้กดติดตามไว้กดรับการแจ้งเตือนไว้บางทีครูไลฟ์สอนโดยไม่บอกล่วงหน้าด้วย โอเคเนาะสำหรับวันนี้ครูเทพฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบายครับ